ชาวราศีกุมลัคนากุมที่เข้ามาเห็นคลิปนี้คุณกำลังอยู่กับความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่าในตอนนี้ และเท่าที่ดูแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่คุณรู้สึกว่า รู้สึกแย่กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จนทำให้คุณต้องมานั่ง ถามใจตัวเองหรือว่าต้องมานั่งโยนหินถามทางกับตัวเองว่าคุณควรที่จะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ต่อไปรอเขาต่อไปหรือเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ที่ไม่เติมเต็มดีหรือเปล่า ใครที่อยู่กับภาวะความรู้สึกแบบนี้นะคะชาวราศีกุมลัคนากุมเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปพร้อมๆกันค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณควรจะอยู่หรือคุณควรจะไปแล้วก็สำหรับคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมแล้วก็คนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะในเดือนมีนาคม 2569 ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาเริ่มดูไว้กับคนโสดก่อนเลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะความรักในเดือนมีนาคม 2569 ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนานะคะ คนโสดความรักในเดือนมีนาคมไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญคือคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือคนที่หวงความโสดมีพื้นที่ของตัวเองค่อนข้างมากค่ะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าไม่ถึงตัวชาวราศีกุมลัคนากุมเองเพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยค่ะในช่วงนี้เรามองว่าอยู่ดีๆคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนเนี่ยคือ จริงๆไม่ได้อยากเปลี่ยนหรอกแต่อยู่ดีๆอาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่ทำให้คุณต้องออกไปเจอสิ่งใหม่ๆต่อให้คุณจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงมันสักเท่าไหร่หรือยังไม่ได้รู้สึกว่าพร้อมจะสละโสดสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณก็จะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในช่วงนี้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในแรกๆเนี่ยมันจะทำให้คุณอยู่กับความรู้สึกกังวลใจหรือรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คุณไม่สบายใจเลยบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่แบบกระทันหัน ซึ่งมันจะลำบากในวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของคุณในช่วงแรกๆค่ะแต่ภายหลังการเปลี่ยนแปลงนี้ จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมโดยเฉพาะใครที่โสดมานานไพ่ The Lover ขึ้นมานั่นหมายความว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมีโอกาสได้เจอคู่เปลี่ยนแปลงแล้วมีโอกาสได้พบความรักครั้งใหม่เข้ามาแบบที่ไม่ทันคาดคิดค่ะ เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะมีแรงกดดันให้ต้องเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนี้นำพามาเจอซึ่งคู่ชีวิตค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อกับชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายคือการทำนายโดยรวมการทำนายโดยทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยนะคะ เรามาดูว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีกุมลัคนากุมคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างก่อน ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The World The World คือการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไพ่ The Emperor ขึ้นมา เป็นการบ่งบอกว่าความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ดูเหมือนจะจริงจัง มีการเปลี่ยนไป ซึ่งเท่าที่ดูแล้ว เป็นการลดสถานะลงจากการที่ว่าถ้าหากว่าคุณเคยเป็นสามีภรรยากัน ก็อาจจะมีการเว้นระยะห่างหรือการลดสถานะลงมา หรือถ้าหากว่าคุณเคยอยู่ร่วมกัน เคยมีการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน อยู่ดีๆเขาอาจจะมาบอกคุณว่าขอเป็นเพื่อน เพราะว่าไพ่สามถ้วยขึ้นมานั่นหมายถึงการที่แบบว่าต้องการความสัมพันธ์ที่เบาสบาย หรือความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อน ที่เบาสบายมากขึ้น แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันหรือว่ายังมีการพูดคุยกันอยู่ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองเหรียญนั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่ยังใช้ชีวิตแบบเดิมเลย ก็คือยังมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยังมีการพึ่งพาซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่วนลูปก็คือ เคยทะเลาะกันห่างหายกันไป แล้วก็กลับมาและครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นการกลับมาเพื่อลดสถานะลง แต่ทุกอย่างยังดูไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมยกเว้นสถานะความสัมพันธ์ และไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญนั่นหมายความว่าตัวชาวราศีกุมลัคนากุม เหมือนต้องกลับมาอยู่ในสภาวะโสดอีกครั้ง ซึ่งไพ่เก้าเหรียญคือไพ่ของคนโสดค่ะ แต่เป็นการโสดที่ มีพร้อมในการใช้ชีวิตอะคือมีงานที่ดีมีเงินที่ดีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันพอไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาคู่กับไพ่สองเหรียญเป็นการบ่งบอกว่าอยู่ดีๆคุณก็ต้องโสดแบบงงๆ และไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดถ้วยขอโทษทีค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นการบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าภายนอกของคุณน่ะจะดูเหมือนกับว่าชิลๆไม่เป็นอะไร แต่ภายในใจของคุณเนี่ยลึกๆมีความคิดมากอยู่ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีประเด็นไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands Knight of Wands เป็นการบ่งบอกว่าคุณกับคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยมีโอกาสเกิดการโต้เถียงการใช้คำพูดที่รุนแรง และในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เด็กเหรียญเป็นการบ่งบอกว่าคุณกำลังสับสนเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการใช้ชีวิตของตัวเอง หรือในขณะเดียวกันคุณจำเป็นต้องวางแผนชีวิตของตัวเองหนักขึ้น เพราะคุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่แน่นอน และยิ่งขึ้นมาใต้The Emperor เป็นการบ่งบอกว่าคุณกำลังรู้สึกว่าเขาวางแผนอนาคตที่มีแค่ตัวเขาเองแต่ไม่มีเรา และไพ่ต่อมานะคะขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun The Sun คือคุณกำลังรู้สึกว่าคนรักทำตัวเป็นเด็กมากขึ้น หรืออาจจะไม่มีเหตุผลมากขึ้นในการพูดคุยกัน ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีเนี่ยการที่กลับไปใช้ชีวิตแบบเด็กๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณมีความสุข ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองว่าชาวราศีกุมลัคนากุมกำลังสับสนแล้วก็กำลังพยายามหาหนทางในการใช้ชีวิตเดินหน้าแบบเพียงลำพังให้มีความสุขมากขึ้น รวมถึงถ้าใครเคยมีลูกด้วยกัน ก็หมายความว่าทุกวันนี้คุณคิดแค่เรื่องของตัวคุณเองและก็เรื่องลูก และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Chariot นั่นหมายความว่าคุณแค่รู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันต้องเดินไปข้างหน้า แต่แค่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี หรือตัดสินใจยังไงดีในช่วงนี้ เท่านั้นเอง ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician The Magician คือ ความสับสน หรือ การพยายามหาข้อเท็จจริงในความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยสุดท้ายแล้วจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคุณเองอะยังไม่เคลียร์กับความรู้สึกตัวเอง และเขาเองก็ยังไม่สามารถให้คำตอบ กับคุณได้เช่นกันว่าสุดท้ายแล้วปลายทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นแบบไหนต่อไป คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุไฟและชาวธาตุดินค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ ว่าทั้งคู่รู้สึกอย่างไรต่อกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ขอเริ่มที่ชาวราศีกุมลัคนากุมก่อนนะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้แสดงว่าจริงๆแล้วคุณยังคาดหวังว่ามันจะกลับมาดีกันได้อยู่ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า แต่ในขณะเดียวกันนะไพ่เจ็ดไม้เท้าก็แสดงว่า คุณให้โอกาสเขามาพักใหญ่แล้ว คุณรอให้เขาทำให้มันดีขึ้นเนี่ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว และในตอนนี้มันมีแต่ความอึดอัด แล้วก็มีแต่ความเงียบในความสัมพันธ์ ไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่ คิงถ้วยเป็นการบ่งบอกว่าคุณรู้สึกว่าเขาทำดีกับคนนอกบ้านทำดีกับคนอื่น ยกเว้นกับคุณ และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่มหาดเล็กถ้วย นั่นเป็นการบ่งบอกว่าคุณพยายามมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถมีความสุขกันได้ในบางช่วงบางเวลา แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ตลบไม่ออกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้า คุณต้องการความมั่นคง และคุณก็ต้องการอะไรที่มายืนยันว่า ชีวิตของคุณจะไม่พังทลายลงแค่นั้นเลย ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Judgment Judgment คือการเป่าประกาศการเปิดตัว ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10เหรียญ แสดงว่าทุกวันนี้เหมือนเขาคุยกับคุณแค่ในเรื่องประเด็นการเงิน หรือการทำงานร่วมกัน หรือการข้องเกี่ยวร่วมกันในเชิงของ ผลประโยชน์ แต่ตัวเขาอาจจะเป็นการพูดชัดเจนแล้วอะ หรือเป่าประกาศกับคุณและคนรอบข้างแบบชัดเจนแล้วว่าเขากับคุณจะเป็นแค่เพื่อนกันข้องเกี่ยวกันแค่ในเรื่องงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญเป็นการบ่งบอกว่าเขาอะดื้อดึงดันที่จะยืนยันคำตอบเดิมแล้วก็ไม่ปรับตัวไม่แก้ไขปัญหาแต่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วยถ้าคุณยังเป็นครอบครัวกันอยู่หรือยังแบบเคยเป็นครอบครัวเขาก็ยังคงใช้ชีวิตของเขาในแบบเดิมอาจจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่ในบ้านเดียวกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่สถานะเหมือนถูกลดทอนลงเขาก็ยังคงยืนยันแบบนั้นความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เหมือนคนที่พยายามที่จะ ปัดความรับผิดชอบหรือเรียกง่ายๆคือเขาอาจจะรู้สึกว่าการที่มีคุณอยู่อ่ะเขาต้องแบกรับเพิ่มขึ้นและเขาไม่อยากรับผิดชอบในตอนนี้เขาแค่พยายามที่จะทำตัวเป็นเด็กแล้วก็กลับมามีอิสระอีกครั้งหนึ่งโดยที่ยังไม่พร้อมจะตัดคุณแต่ก็ไม่พร้อมจะรับผิดชอบคุณเช่นกัน คราวนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่าชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ บทสรุปของคุณในเดือนมีนาจะเป็นอย่างไรต่อไป ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่มหาเล็กเหรียญนั่นแสดงว่าถ้าคุณมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือมีการช่วยเหลือเขาอยู่ชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะช่วยเขาน้อยลงคุณอาจจะให้เขาน้อยลงแล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้าคุณจะมองแค่อนาคตหรือมองไปข้างหน้ามากขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมองไปข้างหน้าคนเก่าๆก็คือคนที่คุณมีประเด็นด้วยเขาจะเริ่มง้อคุณเขาจะเริ่มรู้สึกเฟลเขาจะเริ่มรู้สึกหน่อยแล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วยก็จะมีการงอนง้อกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่หกถ้วยเนี่ยชัดเจนว่าเป็นการที่คนเก่าขอกลับมาคืนดีและไพ่สุดท้ายไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบจริงๆไพ่สามดาบคือคนที่รู้สึกเหมือนถูกแทงข้างหลัง หรือเรียกง่ายๆคือชาวราศีกุมอาจจะรู้สึกไม่ดีกับเขาไปแล้วเกี่ยวกับการกระทำของเขาอีโก้ของเขาเพราะฉะนั้นการกลับมาง้อเนี่ยเรามองว่าเขากลับมาง้อก็จริงแต่เขายังมีอีโก้ยังมีการใช้คำพูดที่ดูไม่ค่อยโอเคสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมอยู่ค่ะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนชาวราศีกุมลัคนากุมกันบ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Affirmation for Acceptance สิ่งที่คุณเคยร้องขอจากเขาแล้วไม่เคยได้ในวันหลังจากเนี้ยในวันที่คุณหันหลังให้เขาแล้วคุณจะได้ในวันที่คุณหันหลังแล้วค่ะและไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่ Water Magic เป็นการบ่งบอกว่าการพูดคุยในช่วงหลังจากนี้ต้องใจเย็นๆค่ะถึงจะประสบความสำเร็จหรือถึงจะมีโอกาสในการต่อรองกับเขาและไพ่ใบสุดท้ายไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่บอกว่าคุณจะเห็นค่ากันในวันที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินหนีหรือหันหลังจากกันแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่เลยบอกว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถ move ไปพร้อมๆกันได้ หรือถ้าคุณจะ move ออกมาเพียงลำพังก็ได้เช่นกัน แต่คุณจะถูกมองเห็นค่าในวันที่หันหลังออกมาแล้วเช่นกันค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์และลัคนากุมภ์ ประจำเดือนมีนาคม 2569 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ